ครับเดี๋ยวเขียนจดหมายกันก่อนอ๋อต่อโอเค เอาเพลงนี้ก่อนนะจดหมายไว้ทีหลัง โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เพลงสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจบเพลงนี้จดหมายกันสัก5 นาทีนะฮะ เพราะเดี๋ยวมีภารกิจต่อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นเพลง ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร รักคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ที่เป็นแรงใจให้ผมดัง มา องค์เท วา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยบ้างเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟน เพลง ขอบคุณครับ อ๋อให้ไม่ถึง500ไม่ถึงหรอกแน่นอนไม่ถึงไม่ถึงแน่นอน แม่เสียงหายไปไหนครับ กินเก๊กฮวยเยอะนะ มันกัดคอใช่ไหม โอ้โหขาวแห้งมาก ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับแม่เคลียร์จดหมายกันสัก5 นาทีจ้ะมาเพิ่มอะไร พี่บัวฝากเก็บ อยากฟังนางฟ้าตาน้ำผึ้งเหลือตั้ง20-40 บาท ขอบคุณครับ หลังคาบ้านยังไม่เสร็จขอบคุณมากครับขอให้มา60 บาทกับเพลงนางฟ้าตาน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเดือนห้า ใครว่ามันหวานองุ่นสามพรานที่หวานยังไม่ได้ครึ่ง หวานบาดอุราต้องตาติดตรึง ตากลมแมวกลึงคิดถึงแต่ตา หวานหวาน ลืมกดนั่นนะ มา5 นาทีสุดท้ายกันนะแม่ ต่อเพื่อนฝากเก็บ60 บาท สวัสดีครับหลานชายคนเล็กครับเพลงประกวดที่จำไม่ได้รหัสนะ อยากบอกรักเธอโชคดีที่รักก็หลง ขอบคุณครับ อยากบอกรักเธอ มาจะกล่าวบทไป ถึงชายคนหนึ่ง ที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ วันวันได้แต่ ละเมอ อกชายเฝ้าเพิ่ง แสนเปลี่ยวอยากเกี่ยวใจเธอ มาครอง เพราะพี่รักน้อง คนเดียว ต่อเลยโชคดีที่รักลาจำลาแม่ดอกฟ้าขวัญใจคนจนพี่ทนไม่ต้องตบได้หนูร้องคล่อมจังหวะอยู่ตอนนี้ เร่ง ถึงไหนละ ลาจำลาแม่ดอกฟ้าขวัญใจคนจนพี่ทนมนมองครองเศร้ารักเราต้องขาดกัน ลม เจ้าเอ๋ยฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา สวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านเหมือนใจห้ามต้องมนฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบสบตา สาวงามพิจิตรหน้าพิชวนมองไอ้หนุ่มบางทองลงมองสาวเมือง พิจิตร ด่วนบขสติดเครื่องชะลอจะจากอุบล เลี้ยวหลังยังเห็นหน้ามนคนสวยแฟนพี่โบกมือไว้ไว โหยหวนขบวนขันหมากมาแล้วน้ำตาไหลใจแป้ว เสียดายน้องแก้วโบกด้วย ขอบคุณครับแม่ ขีดเส้นใต้เป็นสุดท้ายด้วย เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำย้ำข้อความสำคัญ ย้ำไว้อ่านสอนใจ ทุกวัน คงพอทำให้ลืมเธอ ครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับแม่ ห่วงรักของของใครลองให้หาพ่อด้วยของของใครของใครก็ห่วงของใครใครก็ต้องห่วง ห่วงใยรักใครถนอม ลองให้หาพ่อเพลงสุดท้าย ร้องไห้หาพ่อขอบคุณครับแม่ ร้องไห้หาพ่อหาแม่ด้วยเพลงสุดท้ายนะสุดท้ายแล้วนะ ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ เห็นเธอตะโกนหาพ่อ เจ็บช้ำจนน้ำตาคลอ ให้พ่อมาเช็ดน้ำตา ร้องไห้หาแม่เธอหรือ เห็นเธอตะโกนเรียกหา เจ็บช้ำหัวใจอ่อนล้าให้แม่เธอมาเช็ดน้ำตาอีกคน ขอบคุณครับ ครับแม่ อยากให้รู้ว่ารักเพลงภาษายาวี สุดท้ายนะ ฮะสุดท้ายแต่ท้ายไม่ท้ายสุดสักที ใครมาหนุยเตากะตอกิตอกะเซ กามู แค่อยากให้รู้ว่าฉันคนนี้ รักเธอ กุญแจ หัวใจ ปิดตายเสมอ ยามห่างไกลเธอ ไม่เคยจะเพ้อมองใคร วันนี้ก็ถ่ายรูปด้วยครับ เชิญเพื่อนๆขึ้นมาถ่ายรูปรวมสักนิดหนึ่ง เอาเร็วๆเพื่อนมาถ่ายรูป ครับแม่ลาพรโอ้โอ้เนื้อโอ้น้องพร ทีมปั่นทางบ้าน500,000แล้วกับเพลงรักของลองเชื่อใจ ให้กำลังใจทีมปั่นวิวแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับปั่นวิวเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านอย่างมากๆเลยนะครับนะเดี๋ยวจะพยายาม วันนี้ทาขอบตามาแล้ว ทาคอนซีลเลอร์เอาก่อนแล้วแม่นะ ขอบคุณครับ เบิกครีมทาได้ครับแม่ รูปกลุ่มไหนแม่มา ขอบคุณครับแม่มองไม่เห็นไฟส่องตา มา เวลาได้ตังค์ไปใช้สอยอย่างประหยัดนะ ใช้สอยอย่างประหยัด โอเคไหมแม่ โอเคครับแม่ อันนี้ อีกกลุ่มหนึ่ง ในน้องทิว ครับผม โอเคโอเคมาแม่มา โอเค โอเคครับแม่ขอบคุณครับแม่ มาถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวม ตรงนี้นะหน้าออกนู่นเลย แป๊บนึงนะแม่นะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะจบแค่นี้นะคะเพราะว่าน้อง
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวมีงานต่อนะคะ
ครับ โอเค วันนี้นะครับน้องไรอันนะครับก็มอบความสุขให้แก่บรรดาแฟนคลับทุกท่านเลยนะครับที่มา JJ Mall แห่งนี้นะครับ
แหมสาวน้อยเนี่ยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันเป็นแถวๆโดยเฉพาะที่ติดขอบโต๊ะเราเนี่ย
โอ้โห นี่
แทบ <laughs> จะนั่งไม่ได้ละ
โทษนะ ยืนไม่เมื่อยเลยปกติเมื่อย
ใช่ พอไปที่อื่นโอ๊ยเรากระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดีพอดูไรอันยืนได้
โอเคเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราขอบคุณสำหรับน้องแฟนคลับทุกท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องขออนุญาตให้น้องไรอันเนาะ
ครับ
ปล่อยน้องไรอันก่อน
ปล่อยน้องไปเถอะ
ปล่อยน้องพี่เอ๋น้องบอก
ทุกคนปล่อยน้องไปเถอะ
โอเคนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องไรอันด้วยครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับพบกันใหม่ครับขอบคุณทุก
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
สุดหล่อของเรา
คนด้วยนะครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ ครับขอบคุณแฟนคลับทุกท่านด้วยนะครับ
อ่ะ
โอเค
ยังไม่ยอมยังไม่ยอม
ตอนนี้นะครับทีมงานบอกว่าเข้าที่แล้วครับพร้อม
เดี๋ยวเราให้แค่นี้
เตรียมตัว
ขอบคุณครับแม่ครับ
ไป
ระวังไป
โอเคขอบคุณนะครับ
ไลอันคะ ไลอันรอบที่แล้วไลอันน่ะสวมแหวนมั่นให้พี่อ่ะ
โอ้
หรอ
เรามีสัญญาใจกันอยู่นะ
ย น้องคนนี้
อีกสักวงไหม
อุ๊ย
โอ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยขอบคุณค่ะอุ๊ยอุ๊ย
ให้พี่ด้วย
อุ้ย
เดี๋ยวน้อยใจไง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวมแหวนมั่นให้
โอ้ย
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับเจอกันใหม่
ขอบคุณ
มาก
ครับพี่ขอบคุณครับ
นะครับโชคดี
ครับ
ขอบคุณครับ
เฮงๆนะครับ
เอาปรบมือดังๆไรอั
น้องไรอันครับขอบคุณน้องไรอันนะครับและขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกท่านด้วยที่วันนี้อยู่เคียงคู่กับเรามาตลอดทั้งวันสำหรับทุกท่านมาตั้งแต่
น